สถานการณ์หน้างานมันคืออย่างนี้ท่านรัฐมนตรี คือดิฉันเข้าใจว่า 400 เขตนะคะในห้องประชุมนี้เนี่ยสสเขตทุกคนจะต้องเคยเจอก็คือว่าจะมีผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดเนี่ยที่เรียกว่าคนเมายาเนี่ยนะคะที่อาละวาดบางทีเนี่ยก็คือ ไปยืนตามป้ายรถเมล์แล้วก็ทำอนาจารหรือว่าไปดักรอตาม หนทางที่เด็กๆไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปทำอนาจารทั้งทำกับตัวเองแล้วก็ทำกับเด็กๆซึ่งบางครั้งเนี่ยเลยเถิดไปเป็นการทำร้ายร่างกายหรือว่ามีการลงไม้ลงมือ ท่านประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองและหนองแขมค่ะวันนี้ขอตั้งกระทู้ถามนะคะท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่อง แนวทางการจัดการนะคะปัญหาผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งดิฉันอยากจะขอแยกเป็น สองกรณีนะคะก็คือผู้ป่วยจิตเวชทั่วไปกับผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดวันนี้เนี่ยดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีแล้วก็ต้องเอ่ยชื่นชมนะคะท่านรัฐมนตรีที่มาตอบกระทู้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าหายากเหลือเกินนะคะในสภาแห่งนี้ที่ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะมาตอบด้วยตัวเองดังนั้นดิฉันต้องขอบคุณด้วยใจจริงค่ะแล้วก็อยากที่จะให้ท่านรัฐมนตรีท่านอื่นๆนะคะ ได้เอาบรรทัดฐานนี้เป็นเยี่ยงอย่างค่ะ ผู้ป่วยจิตเวชในไทยนะคะอย่างที่ท่านรัฐมนตรีอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้วก็คือจะมีประมาณ2 ล้าน 2 ล้าน 5 แสน 200,000 200,000 200,000 คนนะคะจนถึงประมาณ 2.9 แสนคนนะคะซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยคือส่วนที่เข้ารับการรักษาแต่ว่าจะมีส่วนที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาเนี่ยอาจจะสูงถึง10 ล้านเลยนะคะตามงานวิจัย ปัญหาที่ทราบกันอยู่แล้วก็คือว่าบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเวชเนี่ยไม่เพียงพอนะคะทำให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึง นะคะบริการตรงนี้ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่สามารถเข้าถึงบริการได้เนี่ยถ้ามีฐานะทางสังคมนะคะมีเงินในกระเป๋าเยอะๆหน่อยเนี่ยท่านก็อาจจะไปใช้บริการเอกชนได้นะคะหรือว่าสามารถเลือกคุณหมอหรือว่าเลือกยาเองได้แต่ว่าสำหรับประชาชนผู้ยากไร้นะคะที่จะต้องใช้บริการจาก โรงพยาบาลของรัฐหรือว่าใช้บริการ30 บาทเนี่ยอาจจะต้องลุ้นค่ะว่ายาที่ใช้เนี่ยจะเจอกับเอฟเฟกต์หรือเปล่าเพราะว่าปัญหาที่พบ บ่อยมากๆเลยก็คือถ้าบางคนที่เจอผลกระทบเอฟเฟกต์จากยาเนี่ยนะคะจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการแย่ลงนะคะแล้วก็บัญชีในยาหลักเนี่ยยังมีอยู่จำกัดมากๆค่ะอันนี้ท่านรัฐมนตรีเองอาจจะทราบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งปัญหานะคะที่เป็นปัญหาที่อาจจะพบกันทุกชุมชนนะคะแล้วก็พบกันทุกโรงเรียนทุกป้ายรถเมล์เลยก็คือผู้ป่วยจิตเวชซึ่งเกิดจากยาเสพติดค่ะอันนี้เนี่ยดิฉันก็ไปหาข้อมูลมานะคะแต่ว่า กรมสุขภาพจิตเนี่ยอาจจะมีข้อมูลพูดยังไม่ตรงกันด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าในปีนี้เนี่ยในปี67ต้นปีตอนกุมภาพันธ์เนี่ยบอกว่ามีผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจาก ยาเสพติดเนี่ยประมาณ 70% แต่ว่า ท่านให้มีการบุคลากรในกรมเดียวกันเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะในเดือนเมษายนปีเดียวกันเนี่ยบอกว่ามีประมาณ 20-25% อันนี้เนี่ยมันจะมีผลกับการปฏิบัติงานหรือว่าการคำนวณที่คลาดเคลื่อนของท่านเนี่ยจะส่งผลกับการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ไหมนะคะ เพราะว่า ดิฉันก็ได้อ่านนะคะมันจะมีคู่มือในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็ผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดในคู่มือเนี่ยก็อาจจะ บอกนะคะคร่าวๆว่าควรจะรักษาเนี่ยอย่างน้อย1ปีแล้วก็หลังจากรักษาแล้วเนี่ยควรจะมีการติดตามผลนะคะอย่างใกล้ชิดโดยที่ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาจจะมีการมาตามดูที่บ้านหรือว่านู่นนี่นั่นแต่ว่า ในหน้างานจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะท่านรัฐมนตรีดิฉันก็เลยอยากที่จะ สอบถามแนวทางค่ะแนวทางแรกก็คือว่าแนวทางในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชนะคะแล้วก็2ก็คือแนวทางในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดค่ะทั้งระยะสั้นและระยะยาวค่ะ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพ กับผมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขอตอบกระทู้ถามของ นางสาวรักชนกศรีนอก สมาชิก พรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครต้องขอขอบคุณท่าน ได้ตั้งกระทู้เป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าในปัจจุบันนี้ ในข้อมูลที่ท่านได้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ผมยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ที่ข้อมูลทั้งหลายบางครั้งก็ตัวเลขก็ไม่ค่อยตรงกัน ผมเข้ามาทำงาน ในกระทรวงสาธารณสุขผมเรียนว่าผมไม่ใช่เป็นหมอผมเป็นวิศวกร ผมก็ต้องดูตัวเลขเหมือนที่ท่าน ได้อภิปรายซักถามถ้าหากว่าตัวเลขไม่ตรงกันผมก็จะปวดหัวมากในเรื่องของการบริหารจัดการว่า เราจะเติมอะไร ไปตรงไหนอย่างไรเพื่อให้ เกิดประโยชน์สูงสุดของ พี่น้องประชาชนและประเทศชาติ ในส่วนของการดำเนินการตรงนี้เนี่ยต้องเรียนว่า บุคลากรทางการแพทย์ในภาพรวมไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของจิตเวชมีไม่เพียงพอ ในกระทรวงสาธารณสุขมีบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลและในส่วนอื่นๆรวมแล้วประมาณ 500,000 คน เรามีอสม.อีก 1,070,000 คนเป็นองค์กรที่ใหญ่มาก และมีงานที่ ทับถม ถ้าหากว่าเราไม่สามารถแยกหรือบริหารจัดการให้เป็นแนวทางที่เกิดความชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถ สร้าง ความเชื่อมั่นในส่วนของการดำเนินการในการใช้จ่ายงบประมาณของประเทศซึ่งมีงบประมาณถึง 340,000 ล้านที่ได้ขอมานะครับในส่วนของการดำเนินการและคำถามของท่านเนี่ยผมต้องเรียนว่าในวันนี้ในส่วนงานที่ดูเรื่องจิตเวชนี่คือ กรมสุขภาพจิตกรมสุขภาพจิตในส่วนใหญ่ ที่ผ่านมาก็จะดูผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นส่วนใหญ่ ความแตกต่างของผู้ป่วย จิตเวชเนี่ยกับผู้ป่วยจิตเวชที่มาจากยาเสพติดเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดเนี่ยมีโรคอื่นมาด้วย เมื่อมีโรคอื่นมาด้วยเนี่ย นายแพทย์ หรือผู้ ดูแลในส่วนตรงนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ จิตเวชอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถรักษาได้ ครอบคลุม ผมมีนโยบายที่ให้กระทรวง สาธารณสุขไปดำเนินการเนี่ยคือการควบรวมในส่วน ของจิตเวชธรรมดาของคนทั่วไปกับจิตเวชยาเสพติด หรือ ในส่วนของเหล้าแอลกอฮอล์บุหรี่ กัญชายาบ้าอะไรต่างๆเหล่านี้เข้าไปรวมกัน อยู่ในกรมสุขภาพจิต และก็มีแนวทางถ้าเป็นไปได้ก็จะปรับเปลี่ยน ในส่วนของการบริหารจัดการเป็นกรมสุขภาพจิตและยาเสพติดตรงนี้ ซึ่ง ต้องเรียนว่าอาคารสถานที่ของกรมสุขภาพจิตไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน จำนวนเตียงในส่วนของกรมสุขภาพจิตมีตั้ง 4,469 เตียงนะครับและใน เตียงที่ดูแลเกี่ยวผู้ป่วยจิตเวชสองอย่างรวมกันในของกระทรวง สำนักงานปลัดเนี่ยประมาณ 1,625 เตียงแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลทั่วไปแล้วกรมการแพทย์ก็มีแค่ 1,840 เตียงก็จะเห็นว่าในส่วนของ กรมสุขภาพจิตเนี่ย มีหน้าที่ที่ดูแลในส่วนนี้อย่าง ชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นหน้าที่โดยตรงถ้าเราเพิ่มในส่วนของ ยาเสพติดเข้าไปนะครับ ผมมั่นใจว่า มันจะเป็นการดูแลที่ตรง ในส่วนของ คำถามที่ท่าน ให้ความเห็นว่าตัวเลขไม่ตรงกันเลยเนี่ยผมก็ได้รวบรวมมานะครับผู้ป่วยจิตเวชรวมแล้วเนี่ย ในปีนี้ ทั้งเกี่ยวกับยาเสพติดและทั่วไปรวมแล้ว 5.7 ล้านคนเป็นจิตเวชที่มาจากยาเสพติด 40% นะครับ เป็นจิตเวชที่มาจาก 40% นับแล้วนับอีกนะครับควบคุมดูแลในส่วนต่างๆของการดำเนินการตรงนี้ และในส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับจิตเวชที่เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือผู้คนที่มีความเสี่ยงนะครับให้คนไทยรู้จัก สุขภาพจิตและดูแลสุขภาพจิต ด้วยตนเองเบื้องต้นส่งเสริมสมุนไพรอาหารไทยเป็นยาถ้ากายดีใจดีก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคัดกรองและการติดตาม ตนเองผ่านช่อง www.watjai.com ซึ่งลงทะเบียน ไว้จำนวนผู้คนถึง5ล้านกว่านะครับใน เว็บไซต์ตรงนี้งานใหม่ นะงานใหม่ที่ผมประชุม คณะกรรมการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติผมประชุมเมื่อวานนี้นะครับต้องเรียนว่า เราได้ตั้งสิทธิประโยชน์ใหม่สำหรับงบประมาณในปี68นะครับคือศูนย์ปรึกษาจิตเวชนะครับศูนย์ ปรึกษาสุขภาพจิตก่อนป่วยนะครับจะตั้งขึ้นเพิ่มทุกจังหวัด ทั้ง เป็นงบประมาณ73ล้านบาทนี่เป็นงานใหม่ที่ขึ้นมาไว้สำหรับการ พูดคุยปรึกษาหารือเพราะ จิตเวชส่วนใหญ่จะเป็นการให้ความรู้เป็นการพูดคุยที่ไพเราะเพราะพริ้งเพื่อให้หลีกเลี่ยงจาก ความก้าวร้าวทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับ ผู้ป่วยจิตเวชที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดเหล้าแอลกอฮอล์บุหรี่กัญชา ยาบ้าต่างๆเหล่านี้ระบบข้อมูลผู้ป่วยจิตเวช รวมกับของกระทรวงพม.กระทรวงมหาดไทยพัฒนาระบบการแจ้งโดยศูนย์คัดกรอง ของสาธารณสุขในสายด่วน1323สายด่วน1667ผลักดันยาฉีดชนิดออกฤทธิ์ยาวนานเนิ่นๆบางทีก็ออกฤทธิ์เป็นเดือนนะครับเข้าสู่ระบบบัญชียาหลักนะครับเราก็ผลักดันในส่วนต่างๆตรงนี้เพิ่มเติมขึ้น สำหรับ แผนการดูในระยะยาวนะครับมีการเพิ่มเติมมา4แผน1คือแผนบุคลากรสุขภาพจิตคือร่างพรบ ปลดล็อกให้ กระทรวงสาธารณสุขสามารถผลิตบุคลากรที่จำเป็น คือผม ให้นโยบาย ไปกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอยู่ในกฎของกพ.มีความจำกัดในตำแหน่งหน้าที่การงานและมีความ อึดอัดในสิ่งที่ข้าราชการจำนวนมากตั้ง 500,000 นะครับในส่วนของบุคลากรตั้ง 500,000 คนที่เจริญเติบโตขึ้นเนี่ยมันมีความอึดอัด ผมก็อยากให้ออกนอกระบบของกพ.คือพรบ ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขออกใหม่ ลักษณะคล้ายๆอย่างของกระทรวงศึกษาที่เป็นแท่งๆมีจำนวนบุคลากรอย่าง 41 ของกระทรวงสาธารณสุขมี3คนแต่ของกระทรวงศึกษามี3แต่สาธารณสุขอาจจะไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นแต่ว่าทำให้ เป็นการตอบแทนของการทำงานที่คุ้มค่าในการดำเนินการต่างๆในขณะนี้กำลังร่างกำลังทำและเชื่อว่า คง สามารถเข้าสภาได้ในสมัยนี้นะครับอาจจะปลายสภาจำนวน นัก จิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ดูแลคุณภาพประชาชนในรพ.สต.ต่างๆเหล่านั้นก็ต้องปรับ เพิ่ม 2 เพิ่มบริการให้ทั่วถึงที่กรุงเทพ ทั่วถึงทุกพื้นที่ เพิ่มจำนวนหอผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดครบ เพิ่มมินิธัญลักษณ์ให้ครบทุกจังหวัด 100% เพิ่มสถานฟื้นฟูสมรรถภาพเพิ่มชุมชนล้อมรัก CBTX เพิ่มศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม 3 เพิ่มการช่วยเหลือผู้ป่วยคุ้มข้างรุนแรงแบบเชิงรุก เพิ่มบริการเชิงรุกในระบบการแพทย์ 4 เพิ่มการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสุขภาพจิตผมมีนโยบาย 5+5 เร่งรัดพัฒนาในเรื่องของการดำเนินการในส่วนต่างๆเหล่านั้นก็ ในส่วนคำถามแรกของท่านผมก็ขอใช้ เวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับขอเชิญคุณรัชนกศรีนอกครับถามเป็นคำถามที่ครั้งปิดถามครั้งที่สองครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันรักชนกศรีนอกค่ะ ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มาอ่านเอกสารที่ข้าราชการเตรียมมาให้ดิฉันฟังนะคะ แน่นอนว่าอันนั้นก็คือแนวทางที่ท่านได้เตรียมเอาไว้นะคะทีนี้เนี่ยดิฉันก็อยากที่จะ คุยกันว่ามันจะไปข้างหน้าได้ยังไงนะคะ วันนี้ที่ท่านมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยดิฉันก็อยากจะขอความมั่นใจค่ะเพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันก็โอเคแน่นอนว่าเป็นตามเอกสารเป็นแนวทางที่เตรียมกันไว้เนาะแต่ว่าดิฉันจะอยากจะเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังผ่านไปยังท่านประธานค่ะว่าสถานการณ์หน้างานมันคืออย่างนี้ท่านรัฐมนตรี คือดิฉันเข้าใจว่า400 เขตนะคะในห้องประชุมนี้เนี่ยสสเขตทุกคนจะต้องเคยเจอก็คือว่าจะมีผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดเนี่ยที่เรียกว่าคนเมายาเนี่ยนะคะที่อาละวาดบางทีเนี่ยก็คือ ไปยืนตามป้ายรถเมล์แล้วก็ทำอนาจารหรือว่าไปดักรอตาม หนทางที่เด็กๆไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปทำอนาจารทั้งทำกับตัวเองแล้วก็ทำกับเด็กๆซึ่งบางครั้งเนี่ยเลยเถิดไปเป็นการทำร้ายร่างกายหรือว่ามีการลงไม้ลงมือนะคะทีนี้เนี่ย เวลาที่เราเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะสมมติว่าทำอนาจารเฉยๆเนี่ย แล้วเด็กๆอยากจะเอาเรื่องร้องเรียนเนี่ยไปแจ้งตำรวจเนี่ยบางทีตำรวจบอกว่าไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้เพราะว่าเรื่องราวมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะมันจะต้องเกิดเหตุที่เป็นเหตุร้ายมากกว่านี้ก่อน อันนี้ แล้วก็นะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งแต่ว่าพอไปแจ้งสาธารณสุขเนี่ยก็จะเจอกับอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้นำตัวคนเหล่านี้นะคะไปบำบัดเพราะว่า ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคนเหล่านี้เนี่ยบางทีคือไม่ได้มีครอบครัวแล้วตัวเขาเองก็ ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าเราจะต้องได้รับคอนเซนต์จากตัวเขาหรือว่าครอบครัวในการที่จะส่งเขาไป รักษาก่อนอันนี้เนี่ยคือความลักลั่นแรกนะคะพอประชาชนที่เจอปัญหาเหล่านี้อยู่ทุกๆวันเนี่ยอันดับแรกคือแจ้งตำรวจไปตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็บุคลากรทางสาธารณสุข ระบบทางสาธารณสุขเองเนี่ยระเบียบอาจจะไม่ได้เอื้อให้มานะคะ รับตัวคนเหล่านี้ไปนะคะ ส่วน ดิฉันอยากจะพูด ยกตัวอย่างในเขตดิฉันที่ดิฉันเนี่ยมีโอกาสได้พาผู้ป่วยจากผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดเนี่ยเข้ารับการรักษา2คนปัญหาข้อแรกคือนะคะคืออย่างที่บอกไปถัดมาก็คือพอเริ่มกระบวนการค่ะพอที่บ้านเขาเนี่ยโอเคยอมรับแล้วว่าคนนี้เนี่ยเป็นปัญหาทั้งกับครอบครัวแล้วก็เป็นปัญหากับทั้งสังคมเนี่ยยอมรับให้มาทำการรักษาค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอ จะพาผู้ป่วยนะคะไปทำการรักษาอันนี้เนี่ย มันไม่มีตัวกลางที่จะเป็นใครในการจัดการค่ะตำรวจก็ไม่ได้รับหน้าที่ในการจะไปรับส่งหรือว่า รถทางการแพทย์ฉุกเฉินของสาธารณสุขเนี่ยก็ไม่ได้รับส่งผู้ป่วยเหล่านี้ อย่างในกรณีของดิฉันเนี่ยก็ต้องไปขอร้องนะคะประธานชุมชนให้ไปขอร้องเทศกิจอีกทีในการที่จะ รับตัวผู้ป่วยเนี่ยไปสถานพยาบาลซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยคือว่าคนที่จะพาเขาไปเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการที่จะดูแลผู้ป่วยจิตเวชเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาก็อันตรายอีกนะคะและพอ พยายามทุกกระบวนการในการที่จะพาเขาไปที่โรงพยาบาลได้แล้วเนี่ยก็ต้องเจอกับ คำตอบที่ว่าจะต้องไปเริ่มนะคะจากโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์อยู่ก่อน เข้าใจว่าอันนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังดำเนินการเนาะแต่ว่าหน้างานจริงมันคืออย่างนี้ค่ะบอกว่าต้องพาผู้ป่วยเนี่ยก็คือ ไปโรงพยาบาลที่เริ่มต้นสิทธิ์ก่อนนะคะแล้วก็ เราต้องเสียเวลา 1-2 วันค่ะในการที่จะเริ่มกระบวนการใหม่ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายก็คือสามารถที่จะพาเขาเข้าไปที่โรงพยาบาลรักษาจิตเวชได้พอพาไปถึงค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอีกก็คือว่าแพทย์เนี่ยจะมีการประเมินใช่ไหมคะ บางคนเนี่ย ก็คือเวลาไปเจอแพทย์สงบนิ่งค่ะยังไม่ได้เกิดอาการกำเริบยังไม่ได้หายยา ประเมินแบบนี้เห็นหน้างานเป็นแบบนี้ก็ส่งกลับนะคะเสียเวลากันอีกแล้วก็ กลับมาอาละวาดที่บ้านต่อแต่คนที่นะคะ ได้รับการบำบัดนะคะสามารถเข้าสู่กระบวนการแพทย์ได้เนี่ย ปัญหาที่เจอกันจริงๆเลยค่ะหลังจากที่ส่งเข้าสู่ระบบสาธารณสุขให้แพทย์ดูแลได้แล้วสบายใจกันไปแล้วว่าปัญหาได้คลี่คลายแต่ ระยะเวลาในการดูแลรักษาคนเหล่านี้ค่ะท่านรัฐมนตรี ที่เขียนเอาไว้ในคู่มือของสาธารณสุขเองเนี่ยบอกว่าต้องรักษาประมาณ1ปีนะคะแล้วก็ จะต้องมีการดูแลติดตามกันอีกเนี่ยอย่างน้อยก็คือ6ครั้งนะคะแล้วก็ต้องดูแลระยะเวลาเท่านี้เท่านั้นแต่หน้างานจริงก็คือหลังจากที่ พาไปรักษาค่ะ 2-3 เดือนก็ปล่อยกลับมาแล้วแน่นอนว่าเขาก็ออกมาทำพฤติกรรมแบบเดิมค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการติดตามหรือว่าไม่ได้มีขั้นตอนอะไรแบบที่สาธารณสุขเนี่ยโฆษณาไว้นะคะไม่ได้มีคนมาติดตามหรือว่าดูแลแก้ไขอะไร เราก็ต้องพยายามที่จะทำกระบวนการแบบเดิมเพื่อที่จะส่งเขาเข้าไปแบบเดิมค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ดิฉันประสบพบเจอกับตัวเองในการที่จะส่งเคสผู้ป่วยจิตเวชซึ่งเกิดจากยาเสพติดเนี่ยเข้าไปนะคะในระบบสาธารณสุขและดิฉันเชื่อว่า ผู้ที่ฟังอยู่นะคะเพื่อนๆสสหรือว่าในเขตของท่านประธานเองเนี่ย มีผู้ป่วยจิตเวชซึ่งเกิดจากยาเสพติดแบบนี้ที่อาละวาด แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนไปจัดการเขาค่ะแต่ว่ามันสร้างความเดือดร้อนเสียหายรำคาญให้กับคนในสังคมบางคนเนี่ยดีหน่อยก็คือแค่โหวกเวกโวยวายหรือว่าเต้นเต้นอะไรของเขาไปนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าเขาจะหยิบมีดมาทำร้ายหรือว่าจะทำอนาจารจนไปเกิดทรมากับเด็กๆนักเรียนหรือว่าจะทำอะไรที่มันร้ายแรงกว่านั้น อันนี้ค่ะคือความลักลั่นที่เกิดขึ้นในกระบวนการสาธารณสุขทีนี้ดิฉันก็อยากจะถามท่านรัฐมนตรีค่ะว่า ทั้งหมดเรื่องที่ดิฉันเล่ามาเนี่ย มันมีความ ลักลั่นแล้วก็มีช่องโหว่รูรั่วอยู่ในกระบวนการที่จะทั้งส่งตัวนะคะแล้วก็รักษาแล้วก็หลังจากรักษาแล้วก็ยังมีรูรั่วอยู่ ท่านรัฐมนตรีมีแผนในการที่จะอุดช่องโหว่รูรั่วตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ท่านประธานที่เคารพครับเป็นคำถาม ที่ดีมากนะครับแล้วก็สังคมทั่วไปเขาก็ติดตามเพราะในขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ มีนโยบายที่จัดการกับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของ ผู้คนที่เกี่ยวข้องเรื่องของการบำบัดรักษาเนี่ยท่านถือเป็น นโยบายหลัก และให้ความ สนใจเกี่ยวกับเรื่องในประเด็นของส่วนของราชการที่จะต้องบูรณาการในการดำเนินการ ผู้ป่วยที่มีความรุนแรงและอาการฉุกเฉินสามารถเข้ารักษาได้ทุกที่ถ้าแพทย์ไม่รับสามารถโทร 1667 1667 เพื่อแก้ไขปัญหาในส่วนต่างๆตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าในส่วน เจ้าหน้าที่ที่รับโทรศัพท์แล้วจะบูรณาการ ไปถึงตำรวจไปบูรณาการในส่วนของ ปกครองและส่วนอื่นๆที่จะเข้าไปรับ บุคคลดังกล่าวเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นในเรื่องที่ท่านสสได้พบได้เห็นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ปรากฏชัดได้เห็นจริงนะครับในส่วนต่างๆนั้นเราก็จะช่วยกันแก้ไข ผมเรียนว่าผมมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็จะรับ แนวปัญหาอันนี้ ให้ดำเนินการให้ชัดเจนผมจึงเชื่อว่าตำรวจหรือบางครั้งที่ในกระทู้ที่ท่านเขียนเนี่ย เขายังอาจจะยังไม่ได้เข้าใจเพราะว่าภารกิจของข้าราชการในแต่ละหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ภารกิจหลักที่มีอยู่เนี่ยบางทีมันก็ ทำในส่วนที่ท่านเคยถนัดอยู่แต่ในสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นใหม่นะเราก็ยังปรับเปลี่ยนเพื่อให้มัน ทำให้ ได้ดีที่สุดนะครับก็ช่วยกันติช่วยกันชมช่วยกันว่ากลับ กันไปครับขอบคุณครับ
ครับคุณรัชนกมี ประสงค์จะ ถามได้ ไหมครับท่านจะถามได้อีกครั้งครับเพราะท่านยังมีเวลาประมาณ3 นาทีครับนะครับ
ค่ะท่านประธานรักชนกค่ะก็ คำถามที่2ที่ท่านรัฐมนตรีได้ตอบเนี่ยนะคะอาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนในกระบวนการนักแต่ว่าดิฉันก็เชื่อนะคะว่าไม่ว่าท่านจะเข้ามานั่งในฐานะรัฐมนตรีนี้ด้วยจุดประสงค์อะไรเนี่ย แต่ว่าท่านก็คงจะมีความประสงค์บางอย่างที่จะเข้ามาสร้างประโยชน์บางอย่างให้กับประเทศนี้แล้วดิฉันก็อยากที่จะฝากปัญหานี้เอาไว้นะคะให้ท่านรัฐมนตรีได้แก้ไขทั้ง การดูแลผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็ผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดเพราะว่า ทั้งสองเคสเนี่ย เคสแรกนะคะผู้ป่วยจิตเวชที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากการซึมเศร้าหรือว่าอาการทั่วไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะเพราะว่า ปัญหาสังคมที่รุมเร้าการเมืองก็ประสาทกินนะคะเศรษฐกิจก็ถดถอยแล้วก็ยาเสพติดที่ ไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ชาติเราถึงจะสามารถปราบปรามกันได้เนี่ยมันก็ทำให้ลูกหลานเราเข้าถึงเศรษฐกิจ เข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายขึ้น จนมันเพิ่มปริมาณของผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเนี่ยดิฉันก็อยากจะฝากนะคะให้ท่านรัฐมนตรีเอาใจใส่กับตรงนี้แล้วก็ขอบคุณค่ะที่ พูดถึงเรื่องการจัดการ ยาในบัญชีสำหรับผู้ป่วยซึมเศร้านะคะแล้วก็บอกว่าจะเอาแนวทางไป กำกับแก้ไขดูแลต่อไปก็ขอจับตาดูค่ะอีกสัก1ปีนะคะถ้าไม่มีความคืบหน้าอาจจะมาถามใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ